สวัสดีค่ะ น้องๆ วันนี้เอาแนวโจทย์เลขยกกำลังมาฝากน้องๆนะคะ วันนี้เอาเกี่ยวกับเครื่องหมายลบมาฝากน้องๆด้วยเลย ยังมีหลายๆคนในคลาสที่พี่สอนนะคะ ยังสับสนอยู่นะคะ มาดูแต่ละแบบกันเลยค่ะ แบบแรกนะคะ ลบวงเล็บสองยกกำลังสี่มีบางคนบอกพี่ว่า แจกเครื่องหมายลบเข้าไป เจอกำลังสี่ได้เป็นบวกข้อนี้ตอบสิบหกทันทีนะคะ ผิดเลยค่ะน้องๆ ระวังนะคะ ถ้าน้องเจอกรณีแบบแรกนะคะ เครื่องหมายลบ อย่าแจกเข้าไปในวงเล็บเด็ดขาดนะคะ ตรงนี้น้องต้องจัดการในวงเล็บให้เรียบร้อยก่อน นั่นก็คือ สอง ยกกำลังสี่คือ สอง คูณกันทั้งหมด สี่ ตัวแบบนี้นะคะ น้องจัดการในวงเล็บให้เสร็จก่อน สอง สอง สี่ สี่ สอง แปด แปด สอง สิบหก จากนั้นถ้าในวงเล็บได้ สิบหก เจอเครื่องหมายลบข้างหน้า อันนี้น้องต้องตอบลบสิบหกจึงจะถูกต้องนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ แล้วถ้ามันไม่มีวงเล็บนะคะ เจอลบสองยกกำลังสี่แบบนี้หมายความว่าเฉพาะเลขสองเท่านั้นที่ยกกำลังสี่เครื่องหมายลบไม่เกี่ยว มันจะเหมือนด้านบนเลยนะคะ ฉะนั้นน้องก็จัดการเอาสองคูณกันไปสี่ตัวเลยนะคะ ก็จะได้สิบหก แล้วเจอลบข้างหน้า อันนี้ก็ตอบลบสิบหกเหมือนกันนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ มีบางคนบอกว่าแล้วถ้าสี่อยู่ข้างนอกล่ะคะ ไม่ต่างกันเลยค่ะ สี่อยู่ข้างนอกหมายความว่าเครื่องหมายลบไม่ได้ถูกยกกำลังสี่เช่นเดียวกันนะคะ แบบนี้ก็คือวงเล็บข้างในนะคะ สองตรงนี้ยกกำลังสี่แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกันเลย ก็คือสองกำลังสี่ก็ได้สิบหก เจอลบข้างหน้าก็เลยตอบลบสิบหกเหมือนกัน นี่คือสามแบบที่น้องๆเอามาถามพี่นะคะ แล้วถ้าแบบนี้พี่เลยเสริมเขาไปอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าน้องไปเจอลบสองแล้วทั้งหมดยกกำลังสี่แบบนี้ หมายความว่าลบสองคูณกันไปทั้งหมดสี่ตัวแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เครื่องหมายลบยกกำลังเลขคู่นะคะ คำตอบมันจะออกมาเป็นบวกทันทีเลยนะคะ มาพิสูจน์กัน ลบสองคูณลบสองได้บวกสี่ ลบสองคูณลบสองได้บวกสี่ สี่คูณสี่แบบนี้น้องตอบทันทีเลยว่าสิบหกนั่นเองนะคะ น้องๆลองไปฝึกแนวโจทย์แบบนี้กันดูนะคะ ฝากไว้เท่านี้เลยค่ะ